หอพระไตรปิฎกหรือหอไตรวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่คณะ10ด้านทิศใต้ของพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง เป็นหอสมุดประจำวัดที่เก็บคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา สร้างในสมัยรัชกาลที่1 เดิมสร้างไว้กลางสระน้ำ แต่ปัจจุบันได้ถมสระเทปูนแทนแล้ว หอไตรเป็นอาคารไม้สองชั้นทรงไทยในเขตสังฆาวาส ชั้นล่างเป็นปูน ส่วนชั้นบนเป็นเครื่องไม้ หลังคาประดับช่อฟ้าใบระกามีเฉลียงโดยรอบ สร้างอย่างประณีตงดงามจากฝีมือช่างชั้นครู มีงานจำหลักไม้ปิดทองและงานจำหลักไม้เขียนสี ที่ฝาผนัง บานประตูและหน้าต่าง ทั้งด้านนอกและด้านใน ทั้งหมดล้วนงามวิจิตร นับเป็นศิลป์สถาปัตยกรรมล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย